สวัสดีครับวันนี้วันที่ 6 กันยานะครับตรงนี้สถานการณ์ฝนนะครับ ตอนนี้เวลา 20.30 น.นะครับ ขณะนี้น้ำ ได้ท่วมบริเวณรังสิตคลองหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ หน้าคอนโดลุมพินีนะครับ นี่นะครับหน้าคอนโดลุมพินี รังสิตคลองหนึ่งครับ น้ำท่วมแล้วครับ ท่วมผ่านบริเวณถนนนะครับตรงนี้ ดูครับ แต่ยังพอสัญจรได้นะครับตรงนี้ ท่วมอยู่ประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้น้ำรอการระบายนะครับ ท่วมขัง ผิวจราจรนะครับรังสิตคลองหนึ่ง ถนนเลียบคลองนะครับ นี่นะครับเวลาสดๆเลยนะครับ วันที่ 6 การจราจรค่อนข้างติดขัดนะครับ ดูครับเดินฝ่าน้ำกันมาครับ
ทำไมวันนี้แม่งไม่เป็นวันสงกรานต์ไปเลย
<laughs>
โอ้ แม่ฟ้า
โอ้ เกือบจะเท่าล้อมอไซค์เลยนะครับตรงนี้ดู ตรงนี้รังสิตคลองหนึ่งนะครับอีกนิดเดียวก็จะถึงกรุงเทพแล้วครับอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับ โอ้ ดูครับน้ำท่วมหนักเหมือนกันนะครับนี่ ก่อนหน้านี้สูงกว่านี้นะครับตอนนี้เริ่มลดลง ตอนนี้ลงได้ประมาณ ลงไปจากเดิมประมาณ 10-20 เซนแล้วนะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตสถานการณ์บริเวณรังสิตให้ดูอีกทีนึงนะครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก่อนจากกันมีรถมอเตอร์ไซค์ดับ1คันนะครับ แสดงว่า ทางข้างหน้าค่อนข้างสูงนะครับนี่นะครับ ดับแล้ว1คันนะครับ ตรงนี้เราอยู่หน้าคอนโดลุมพินีคลอง1รังสิตนะครับ อำเภอธัญญะจังหวัดปทุมธานีนะครับ ใกล้ๆกับห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ยังไงอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ